เมนูทำง่ายไม่อบอีกตัวหนึ่งก็คือบานอฟฟี่พายนั่นเองนะคะทุกคน อีกสูตรหนึ่งที่เด็ดมากของ VIPS Station จะเอาแครกเกอร์ป่นผสมกับตัวน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็เนยละลายคนๆๆจนเป็นทรายเปียกแบบนี้จากนั้นกุลงพิมพ์ให้เขาแน่นได้เลยนะคะ ทั้งฐานข้างๆหน้าๆนะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวค่ะ ต่อกันที่ตัวซอสคาราเมลนะคะ น้ำตาลทรายผสมกับน้ำเปล่าคนแค่รอบเดียวก่อนตั้งเตาเท่านั้นนะคะตั้งจนส่วนผสมเดือดทีนี้พอเดือดปุ๊บเราจะเคี่ยวจนเหลืองนะจ๊ะยิ่งสีเข้มมากเนี่ยรสชาติขมเข้มมันก็จะขึ้นมาอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เติมวิปปิ้งครีมเพื่อ cool down ตามด้วยเนยสดนะจ๊ะแล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อย คนๆๆๆพักเอาไว้ให้เย็นก่อนประกอบจ้า ส่วนครีมกันแล้วนะคะวิปปิ้งครีมนะคะ รวมกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็กลิ่นวานิลาจากนั้นเราตีให้ขึ้นฟูตั้งยอดได้ตามชอบเลยค่ะ มาประกอบกันจ้า เอาฐานมานะคะ ลงซอสคาราเมลลงไปนะคะ ตามด้วยกล้วยหอมแล้วก็ทับปิดด้วยคาราเมลวนทับด้วยครีมนะคะ ปาดอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะเอาทรงไหนก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมก็ทำเป็นลายสักเล็กสักน้อยนะคะผมแล้วก็เราจะโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปก่อนรองพื้นเพื่อไม่ให้ผงโกโก้ที่เราจะโรยทับของเราเนี่ยมันเปียกชื้นได้ง่ายนะคะ เป็นเทคนิคกรุบๆนะจ๊ะจากนั้นก็ออกจากพิมพ์ตัดชิม
ถึงเวลาจ้ะ ทุกคนอร่อยมากคาราเมลแบบเข้มได้ใจเจเจมากเกินเรื่องเกินต้านเกินไปมาก ไม่อยากจะพูดเยอะแบบอยากให้ไปลองทำดูอร่อยมากอร่อยมากจริงๆนะคะ